เขาก็อยากกินอันนี้แต่เขาก็อยากกินแบบแค่ซุปด้วย
กินข้าวกินข้าวโมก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  อ่ะเนี่ยวีโวเราไปนี่เลย เอางี้เราไปซื้อกาแฟ
เขาก็เล่นใหญ่เหมือนกันเนาะ คราวนี้เดี๋ยวเราไปหา
จีวิว
ก็ได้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  คือร้อนพร้อมยัง
ไปเลี้ยวขวา คุณทำแบบนี้ได้อยู่แล้ว โอเค thank you มันง่ายขนาดนั้นเลย สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับอันนี้ผู้หญิงอันนี้ผู้ชาย ไม่
ไม่ เราต้องหาเองไม่งั้นมัน
กาชอม
มันหมดแล้วมั้งคนชอบเยอะ
เหมือนต่างกันไง
เพราะมันมีแค่สอง ทุกอย่างไหม exclusive
มีตัวนี้ด้วย
Keep pushing there. There's an indication to please.
สินะว่างเหรอ
ให้เห็นฟันมั้ง คืองี้พอรถอ่ะมันยาวมากๆมันเริ่ม หลากหลายมากๆเลย
อย่ามาเลยเดี๋ยวคนมันจะเยอะ
อ้าว เอ้าเฮ้ย
ทำใหม่นะ Changi Airport บายบาย
Take off ในอีก3 ชั่วโมงเองนะ
ไหนจูดอยู่ไหน
กินมากจะมาจูด
ไม่กินไงจอมจูดอ่ะ อันนี้ ซื้อ